ครับสวัสดีครับมาพบกับพี่แจ้อีกครั้งหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้เราลุยเต็มที่นะครับมีคนถามว่าทำไมต้องเริ่มด้วยบัญชีม้าถ้าไม่เริ่มบัญชีม้าไปเรื่องอื่นไม่ได้ไปเรื่องฟอกเงินไม่ได้ไปเรื่องจับคนร้ายไม่ได้งั้นเริ่มต้นคือเส้นเงินเส้นเงินคือจากบัญชีม้างั้นอย่ายุ่งกับม้าเด็ดขาดนะครับตามพรก อาชญากรรมทางด้านไซเบอร์นะครับมาตรา 9 มาตรา 10 และมาตรา 11 นะครับมีบัญชีม้าจำคุกนะครับ ไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหากเอาบัญชีม้านะครับเป็นขวดรวบรวมนะครับเอาม้ามารวมกันนะครับรวมกันบัญชีม้าไปหาม้ามารวมกันนะฮะ มันจะเข้ามาตรา 11 นะครับจำคุกไม่เกิน 2-5 ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอย่าไปยุ่งกับบัญชีม้าเด็ดขาดตำรวจไซเบอร์ทุกคนพร้อมปฏิบัติการ ให้ท่านมีความปลอดภัย นะครับอย่าไปยุ่งและไปเปิดบัญชีให้ใครเด็ดขาดด้วยความห่วงใยจากตำรวจไซเบอร์และพวกเราทั้งหลายพร้อมลุยสแกมออนไลน์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะต้องหมดไปจากประเทศไทยด้วยความห่วงใยจากตำรวจไซเบอร์และพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการไซเบอร์เราครับขอบคุณครับ